สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นม สาม นะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองพื้นฐานกันนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระของวิชาสังคมนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเมืองการปกครองเหมือนเดิมต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ นักเรียน เราจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด นะครับ ในวันนี้นะครับ อ่า ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ นักเรียนในหัวข้อการปกครองของประเทศนะครับ ที่คล้ายคลึงกับประเทศไทย เราต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เราจะบอกได้ว่าประเทศใดที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบ้าง หนึ่งนะครับ ก็คือประเทศอังกฤษ นะครับ สองประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่จะคล้ายๆคลึงครับ แต่ในตัวบทกฎหมายมันก็จะไม่เหมือนกันโดยซะทีเดียวนะครับ นะฮะในรูปแบบของรัฐนะครับ ราชอาณาจักรนะครับ เป็นประเทศที่เป็นรูปแบบรัฐเดี่ยวนะครับ จะแบ่งเป็นสี่เขตในการปกครองนะครับ ได้แก่อังกฤษ เวลส์ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์เหนือนะครับ สี่ สี่ สี่ประเทศนี้นะครับ รวมกันเรียกว่าสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ คนจะนับถือศาสนาคริสต์กันนะครับ รูปแบบการปกครองสหราชอาณาจักรจะเป็นการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนะครับ แบบรัฐสภานะครับ แล้วก็มีพระมหากษัตริย์นะครับ ก็คือ เอ่อ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับ ซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ปี สองสี่เก้าหก นะครับ คนในรูปด้านล่างนะครับ การปกครองของประเทศที่คล้ายคลึงนะครับ กับประเทศไทยเนี่ย หนึ่ง อำนาจอธิปไตยนะครับ ระบบรัฐสภาของอังกฤษนะครับ มีอำนาจตราหรือยกเลิกพระราชบัญญัติใดก็ได้นะครับ ตามเห็นสมควรนะครับ พระราชบัญญัติที่ตราขึ้นโดยรัฐสภา ก็ถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ จะสามารถยกเลิกกฎหมายไหนก็ได้นะครับ ถ้าสภาโหวตให้ยกเลิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาของอังกฤษนะครับ นะฮะ ในสภาของอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็จะมีห้องหลายห้องนะครับ ห้องประชุมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วจะมีห้องแบบประเทศไทยด้วยนะครับ ห้องใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ในกิจการไหนนะครับ นะฮะ อำนาจนิติบัญญัติประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับ ได้แก่สมเด็จพระราชินีนาถนะครับ สภาสามัญหรือสภาผู้แทนราษฎร และสภาขุนนางนะครับ สามสภานี้เนี่ยจะประชุมพร้อมกันนะครับ ในเรื่องของพิธีการนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในประเทศอังกฤษนะครับ กษัตริย์จะไม่มีบทบาทนะบทบาททางการเมืองนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเฉยๆนะครับ สภาสามัญหรือสภาผู้แทนราษฎรใน House of Commons นะครับ มีอำนาจในทางนิติบัญญัติตรวจสอบบริหารและทำหน้าที่ควบคุมการคลังนะครับ สภาขุนนางนะครับ สภาขุนนางเนี่ยประกอบไปด้วยสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายฆราวาสนะครับ ซึ่งมีทั้งที่เป็นโดยสืบเชื้อสายโดยการแต่งตั้งนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งตลอดชีวิต เนื่องจากกระทำความดีความชอบให้แก่ประเทศเรียกว่านะครับขุนนางชั่วชีวิตเลยนะครับ แล้วก็ขุนนางฝ่ายศาสนาได้แก่ผู้นำทางศาสนาต่างๆนะครับ อันนี้คือสภาขุนนางนะครับ เอ่อส่วน นะฮะอำนาจบริหารนะครับนักเรียนก็คือหัวหน้าฝ่ายพรรคการเมือง นะครับ ซึ่งจะมีวาระนะครับในการดำรงตำแหน่งเนี่ยครับห้าปี นะครับ แล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ของบ้านเราก็จะเป็นสี่ปีนะครับอำนาจบริหาร นะฮะ อีกประเทศหนึ่งนะครับที่คล้ายๆนะกับประเทศไทยก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับรูปแบบของรัฐก็เป็นรัฐเดี่ยวเหมือนกันนะครับ มีกรุงโตเกียวเป็นเมืองหลวงนะครับ มีคณะนายกรัฐมนตรีต่างๆนะครับ เป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียด้วยที่มีรัฐธรรมนูญนะครับ ก็คือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โดยมีรัฐสภาเป็นสถาบันสูงสุดนะครับ และมีนายกรัฐมนตรี นะครับเป็นรัฐบาล อำนาจอธิปไตยนะครับนะครับอำนาจนิติบัญญัติรัฐสภาญี่ปุ่นเรียกว่าสภาไดเอท นะครับ แล้วก็ นะฮะ สองวุฒิสภานะครับ House of นะครับ Representatives นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดำรงตำแหน่ง สี่ ปี วุฒิสภานะครับ หรือสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งจำนวนครึ่งหนึ่งสลับกันทุกๆ สาม ปี โดยมีวาระตำแหน่ง หก ปี นะครับ อันนี้คือรัฐสภาญี่ปุ่นนะครับ นะ สภาญี่ปุ่นนะครับ การปกครองประเทศที่คล้ายคลึงและแตกต่างกับประเทศไทยเนี่ยอยู่ในหัวข้อเดิมนะครับ ก็คือ นะฮะ อำนาจการบริหารนะครับของรัฐมนตรีนะครับ ของประเทศญี่ปุ่นนั้นเนี่ยนะครับ โดยมีนายกรัฐมนตรีในการบริหารประเทศในบริหารราชการแผ่นดินซึ่งมีสองส่วนได้แก่การบริหารราชการส่วนกลาง นะครับใช้รูปแบบสภามีนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบ นะครับการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นแบ่งเป็นสองระดับนะครับ ก็โดยใช้รูปแบบประธานาธิบดีนะครับแบบสหรัฐอเมริกาต้องยอมรับว่าประเทศญี่ปุ่นก็ได้อิทธิพลมาจากอเมริกานะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเทศมนตรีและนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน กอไก่นะครับคือรูปแบบ นะครับประกอบไปด้วยสองส่วนดังนี้หนึ่งจังหวัดนะเป็นหน่วยงานกลางที่เชื่อมติดต่อระหว่างรัฐบาลกลางกับเทศบาลนะครับและปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลกลาง นะครับ เทศบาลนะครับ เทศบาลนะครับ เอ่อเป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่นนะครับ ระดับล่างให้นะครับ ให้บริการขั้นพื้นฐานแก่ประชาชนได้แก่เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลหมู่บ้าน ก็ตรงนี้ก็จะคล้ายกับบ้านเรานะครับ รูปแบบการปกครองรูปแบบพิเศษนะครับ มีการปกครองพิเศษท้องถิ่นมีสี่รูปแบบนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นมีสี่รูปแบบหนึ่งนะฮะมีสหภาพองค์กรเอ่อเขตปกครองพิเศษนะครับเอ่อเขตพิเศษหรือเขตปกครองนะครับ โดยมีเฉพาะในโตเกียวนะครับ โดยมีนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ บ้านเราก็คล้ายๆกับพวกพัทยานะครับ ที่เขาจะปกครองนะครับ มีเทศบาลของเขาเองนะครับ ในการที่บริหารจังหวัดเอ่อในพื้นที่ตรงนั้นเองนะครับสองนะครับ สหภาพการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสามเขตทรัพย์สินสี่เขตพัฒเอ่อบรรณเอ่อนะครับบรรษัทพัฒนาท้องถิ่นนะครับเกิดจากการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสองแห่งขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการดำเนินการจัดหาเตรียมสถานที่อำนวยความสะดวกตามแผนพัฒนาส่วนภูมิภาคนะครับด้วยอีกฝ่ายที่มีอำนาจนะครับ คือฝ่ายตุลาการนะครับ ฝ่ายตุลาการก็ได้แก่พวกศาลต่างๆนะครับศาลยุติธรรมต่างๆของญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นนะครับอยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐนะครับ เพราะว่าในช่วงสงครามโลกเนี่ยแต่ตอนนี้สหรัฐก็ผ่อนคลายกฎของญี่ปุ่นลงไปเยอะนะครับ ช่วงสงครามโลกคือเนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยไปบุกสหรัฐก่อนนะครับ แล้วก็มีการสู้กันแล้วญี่ปุ่นก็แพ้สงคราม ส่วนหนึ่งญี่ปุ่นก็จะได้รับการดูแลจากสหรัฐด้วยนะครับ ประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแตกต่างนะครับ แตกต่างกับประเทศไทยก็พูดง่ายๆเลยคือสหรัฐอเมริกานะครับ รูปแบบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการปกครองแบบสหพันธรัฐนะครับเป็นรูปแบบการปกครองนะครับ ระบอบประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีมีห้าสิบมลรัฐด้วยกันนะครับ โดยแบ่งเป็นสามส่วนการปกครองนะครับหนึ่งคือการปกครองส่วนกลางสองคือการปกครองมลรัฐสามการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอำนาจอธิปไตยนะครับของเอ่ออำนาจอธิปไตยนะครับ รัฐธรรมนูญของนะครับ รัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกากำหนดให้นะครับ องค์กรต่อไปนี้นะครับ ใช้อำนาจอธิปไตยเป็นสามฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ หรือเอ่อวุฒิสภาหรือสภาสูงนั่นเองนะครับ วุฒิสภาหรือสภาสูงเนี่ยนะครับก็นะครับสมาชิกวุฒิสภาทุกมลรัฐมลรัฐละสองคนนะครับ ซึ่งเลือกโดยรัฐสภาของแต่ละมลรัฐมีวาระดำรงตำแหน่งหกปี โดยมีรองประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งนะครับ ประธานวุฒิสภาโดยตำแหน่งนะครับ ทั้งนี้วุฒิสภามีอำนาจให้ความเห็นชอบหรือปฏิเสธบุคคลที่เป็นประธานาธิบดีนะครับ บุคคลที่ประธานาธิบดีแต่งตั้ง รวมถึงคณะรัฐมนตรีและให้สัตยาบันนะครับ วุฒิสภาก็คือมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบนะครับ แล้วก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนด้วยนะครับ เพราะต้นตอก็มาจากประชาชน นะครับ นะฮะ อ่า สภาผู้แทนราษฎรนะครับ หรือสภาล่างนะครับ ประกอบไปด้วยสมาชิกผู้แทน ราษฎรมาจากการเลือกตั้งนะของมลรัฐทุกๆสองปี นะครับ แล้วก็ฝ่ายบริหาร นะครับ ฝ่ายบริหารสหรัฐอเมริกาครับ ก็คือประธานาธิบดีเป็นผู้บริหารนั่นเองนะครับ การปกครองส่วนกลางนะครับ การปกครองส่วนกลาง ก็คือมีรัฐบาลกลางหรือรัฐบาลสหพันธ์นะครับ ที่เป็นศูนย์ เป็นศูนย์กลางการปกครองทั่วประเทศ ซึ่งเป็นหน่วยงานการปกครองสูงสุดนะครับ และมีรัฐธรรมนูญประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการ นะครับ อ่ะ เรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ การปกครองมลรัฐนะครับ แต่ละมลรัฐจะมีรัฐธรรมนูญเป็นของตนเอง นะครับ มีรัฐธรรมนูญของตนเอง คือแต่ละรัฐเนี่ยจะมีกฎหมายไม่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญส่วนกลางนะครับ เหมือนเยอรมันนะครับ จะไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญส่วนกลาง นะครับ แต่สามารถมีกฎหมายที่สร้างขึ้นเองได้ กฎหมายพิเศษของแต่ละมลรัฐก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ต่อไปการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นหน่วยงานการปกครองระดับล่างสุด มีสองประเภทคือ การปกประเภททั่วไป เป็นหน่วยงานนะครับ การปกครองที่มีหน้าที่ทั่วไปหรือ ทำหน้าที่หลายอย่าง ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ นะประเภทเฉพาะนะครับ ก็เป็นหน่วยงานการปกครองที่มีหน้าที่ หนึ่งนะครับ หรือสอง สามหน้าที่ โดยเฉพาะหน่วยงานการปกครองประเภทเขตพิเศษนะครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆกันก็คือประเทศเกาหลีนะครับ ก็จะแตกต่างจากประเทศไทยนะครับ เป็นรูปแบบประธานาธิบดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือสภาสหรัฐนะครับ การพัฒนาการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยนะครับ ปัญหานะครับ และอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยคืออะไรนะครับ หนึ่งปัญหาวัฒนธรรมการเมืองการปกครองนะครับ หมายถึงนะครับ แนวโน้มด้านความรู้สึกนึกคิดนะครับ ต่อที่มีต่อปรากฏการณ์ทางการเมือง ซึ่งในระบอบประชาธิปไตย นะครับ นั้นพลเมืองมีสิทธิ์แสดงออกความคิดเห็นที่แตกต่างกัน นะครับ ปัญหานะครับ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะครับ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนในฐานะผู้มีส่วนร่วมได้เสียนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะไม่แปลกเลยนะครับ ที่จะมีการประท้วงของเออเหมืองแร่ มีการประท้วงของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ที่เห็นว่าแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับเอ่อรัฐเนี่ยขัดขัดต่อเอ่อสภาพของชุมชนนะครับ ก็จะมีการประท้วงเกิดขึ้น นะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนะครับของประชาธิปไตยในของประเทศไทยนะครับ อ่า หนึ่งด้านการเมืองการปกครองนะครับแบบประชาธิปไตยควรมีการเสริมสร้างความรู้ให้แก่พลเมืองด้วย นะครับ สองด้านการด้านการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะครับคือการรับรู้ข่าวสารการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การร่วมกันตัดสินใจกลไกทางกฎหมายการกดดันรัฐบาลในรูปแบบต่างๆนักเรียนครับประเทศไหนที่มีประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะมีการเรียกร้องอย่างเงี้ยอยู่เสมอ นะครับ สำคัญเลยนะครับคือรัฐต้องฟังเสียงประชาชนนะลูกนะ นะครับเพราะรัฐไม่ฟังเสียงประชาชนมันก็จะเกิดการต่อต้านอย่างเงี้ยครับเหมือนในเหตุการณ์อย่างปัจจุบันที่มีการต่อต้านมากมายในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์เอ่อการชุมนุมทางการเมืองนะครับแต่การในในประเทศไทยมันไม่ได้มีการชุมนุมทางการเมืองอย่างเดียวมันมีการชุมนุมของเอ่อกลุ่มแรงงานกลุ่ม จี เอ็ม โอ ต่างๆกลุ่มเหมืองแร่กลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มอะไรมากมายเลยในประเทศไทยนะครับ นะฮะนักเรียนเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ เกี่ยวกับการประท้วงของแต่ละกลุ่มนะครับ เหมืองตะกั่วอย่างนี้ครับ นะฮะเหมืองทองคำอย่างเงี้ยเหมืองทองคำอัครา นะครับกลุ่มเกษตรกรนะครับ ต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเรียกร้องทางการเมืองในอดีตเนี่ยเคยมีกลุ่มสองกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงที่เราเรียกกันในสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันก็จะมีกลุ่มกลุ่มเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งครับเขาเรียกกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มราษฎรจะเป็นการเรียกร้องทางการเมืองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณครูอยากให้นักเรียน นะครับได้เรียนเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับโอกาสหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ